สำหรับทุกท่านที่มีรถนะฮะตัวเบรกเนี่ยครับมันเป็นตัวที่ safety เราที่สุดนะครับสำหรับความปลอดภัยของตัวเรานะฮะมีแค่เบรกนะครับแล้วก็มีแค่คันเร่งนะครับถ้าเบรกมันมีปัญหานะครับชิบหายไววอดมานักต่อนักแล้วครับอันนี้เป็นอีกเคสหนึ่งนะครับที่เราจะให้มาดูนะฮะสำหรับเกี่ยวกับตัวผ้าเบรกนะครับที่เป็นสัญญาณเตือนนะครับสัญญาณเตือนนะครับตัวผ้าเบรกเนี่ยนะครับออกแบบมานะฮะมันจะมีเขาเรียกว่าเหล็กเตือนตัวนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมนี่เหล็กเตือนข้างๆแล้วนี่คือหน้าผ้าเบรกนะครับนี่นะฮะถ้าเหล็กเตือนตัวเนี้ยเวลาเราหน้าผ้าเบรกเนี่ยเราเหยียบไปปุ๊บเนี่ยหน้าผ้าเบรกถึงเหล็กเตือนปุ๊บเนี่ยเหล็กเตือนนะครับมันก็จะไปสีกับตัวจานตรงนี้นะครับ นี่จานนะฮะพอสีปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดเสียงนะครับเป็นเสียงกรี๊ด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 นะฮะถ้าเมื่อไหร่เตือนขนาดนี้แล้วคุณยังไม่เปลี่ยนนะครับ สิ่งที่คุณจะตามมาหนึ่งนะครับตัวผ้าเบรกตัวนี้ยิ่งบางนะครับลูกสูบมันก็จะดันออกนะฮะพวกลูกสูบในตัวคาลิปเปอร์ดันออกปุ๊บเนี่ยเบรกไม่อยู่นะครับอันที่หนึ่งนะครับอันที่สองนะครับตัวจานเองนะฮะนี่มันก็เข้าร่องไปอย่างนี้เลยนะครับทั้งหมดนะเพื่อนๆเห็นไหมถ้ามันจานเบรกนะครับถ้าเจียไม่ได้นั่นหมายความว่าเราเสียเงินนะครับซื้อจานเบรกใหม่อีกต่อที่2นะฮะส่วนสุดท้ายนะครับนะ ชีวิตเรานะครับสำคัญที่สุดนะฮะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับเบรกไม่อยู่นะครับชิบหายไววอดแน่นอนนะครับฝากไว้แล้วกันนะฮะเกี่ยวกับเรื่องเบรกนะฮะความปลอดภัยล้วนๆเลยนะครับผม